ยังว่าฝนตกนะ เราจะไปได้ไหมเนาะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ มาดูกันต่อนะครับนะ ก็พา FC นะครับมาไหว้นะฮะ องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราช องค์พ่อปู่ยศสุวรรณนาคราชนะครับ นะ ครับผมนะ ธูปอยู่ในกล่องครับ คุณแม่หยิบได้เลยครับ อยู่ในกล่องเปิดเอาได้เลยครับ เพราะว่าฝนตกก็เลยต้องอยู่ในกล่องไว้ครับ ส่วนไฟเดี๋ยวดูให้นะครับ ไฟไม่รู้ดับหรือเปล่า อันนี้ มีไฟแช็กเนาะพี่แอน โอเค
ให้นะคะ FC เนาะ
9 หรือ 16 นะ
9 ครับผม
9 ค่ะ
ก็ฝนตกปรอยๆ นะฮะ
ฝนก็ยังตกอยู่นะ
ใช่ครับนะฮะ
คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ฝากสั่งซื้อติดตาม
เทียนมา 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 เทียนมาจอนี่ นี่ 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 ตอนนี้กล่องมันจะได้แห้งๆ เทียนในกล่อง นี่ นี่ เทียนเก่าเนี่ย เทียนเก่า
ก็นี่ครับบรรยากาศนะที่ ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ฝนเริ่มหนาเม็ดขึ้นนะครับ ติดไหมครับ
เทวดาไปไหนวะ
<laughs>
นี่ คุยกับเทวดามาตลอดทาง
นี่เพิ่นหยุดให้ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตกอีกนะครับ ป้ายกลางครับ ปู่ปาริจิตครับ
ปู่ปาริจิตนาคราช แล้วก็ปู่ยศสุวรรณ
ครับ ปู่ยศสุวรรณก็อยู่ด้านหน้าครับ ที่ ครับ นะก็นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ FC นะครับ มาไหว้องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับนะ ที่ประดิษฐานอยู่ที่ บ้านจำปาดงเหนือแห่งนี้นะครับนะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างนะครับนะก็ ในรูปวาดที่ FC เห็นอยู่นะครับ เบื้องหน้าก็คือรูปขององค์พ่อปู่ยศสุวรรณนะราชานาคานะครับ แล้วก็ด้านถัดไปจากต้นค้อนะครับนะถัดไปนู่นนะฮะก็จะเป็น รูปจำลองที่จะเอาเข้าศาลาตรงนี้นะครับ ซึ่งรอศาลาเสร็จก่อนนะฮะ นะก็จะเป็นจุดที่ ทั้งต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ มาไหว้ขอพรแล้วก็ มารำนะครับ FC นะฮะ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ บรรยากาศในช่วงนี้นะครับ ดู สำหรับพื้นที่นะครับ จุดที่จะทำการสร้างร้านกาแฟของป้าแตนนะ TP Coffee ก็อยู่ตรงนี้นะครับ FC ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้สร้างต่อนะครับนะเรามีภารกิจหลายอย่างทีมช่างนะครับ วันนี้ก็ช่วยคุณลุงนะครับทำภารกิจที่ลานตาฐานองค์พ่อปู่นะครับนะ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำจากเดิมซึ่งตอนแรกจะสร้างตรงนี้นะครับ FC นะครับที่เป็นที่เราปรับพื้นที่ถมไว้นะครับนะก่อนวันที่แอดกลับบ้านนะฮะ แล้วก็รู้สึกจะเปลี่ยนแผนเนาะ จะมาสร้างตรงนี้นะครับ ตรงข้าง ฝั่งที่เป็น ห้องน้ำนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับนะตรงแถวๆกองหินฝั่งนู้นนะ FC นะฮะ ก็จะได้สะดวกนะครับ แล้วก็รอดูนะครับว่าจะได้เริ่มดำเนินการต่อวันไหนนะ FC เพราะว่าภารกิจเราค่อนข้างจะเยอะนะครับนะเราก็มุ่งหน้าพัฒนาร่วมด้วยช่วยกันกับคุณลุงนะครับ เพราะว่าก็ นี่ครับการพัฒนาพื้นที่ ที่มีความ กว้างขวางนะครับ ก็จะต้องใช้เวลาและงบประมาณนะครับ ก็อย่าลืม FC ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะครับ ชามาดิพีท by คุณรัชนีนะครับรูทินแซด by มั่งมีนะครับ TP Skin นะครับครีม TP Skin เจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับซีบัตทอนพัทเบต้ากูแคนนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ TP Coffee ด้วยนะครับ FC สามารถสั่งได้นะครับ ในนามช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับสำคัญเสื้อพ่อปู่ปาริจิตนาคราชตัวละ 350 บาทนะครับมี 7 สีให้ท่านเลือกนะครับ ก็อย่าลืมสั่งซื้อกันไว้ เอาไว้ใช้กับเทศกาลต่างๆนะครับ หรือใส่ไปวัดไปวานะครับ
งั้นเราต้องไปเข้าห้องน้ำคนเดียวก่อนนะ ออกกันหมดแล้วใช่ไหมเหลือเราคนเดียว
<laughs> ครับ
มัวแต่โม้
อ๋อครับนี่
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำคนเดียว
โอเคนะฮะนะคุณแม่ก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับ ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ ก็ FC นะฮะ มาเที่ยวนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราทุกๆท่านด้วยนะครับ ท่านทุกคนยูทูบเบอร์ของเรานะ ช่วงนี้ก็เราก็ช่วยงานนะฮะ อยู่ที่นี่นะครับ วันนี้คงเสร็จภารกิจแล้วนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เรารอปูนแห้งนะ FC เราถึงลุยงานต่อได้นะแกะบอกแกะแบบนะฮะ เพราะว่าเราเทปูนไปกับคุณลุงแล้วนะฮะ ก็แอดก็ เปียกนะครับ เปียกปูนนะฮะ เหยียบรองเท้าบูทเนี่ยท่วม ท่วมท่วม เข้ารองเท้าเลยครับ <laughs> นะตอนนี้ก็ชื้นอยู่นะ FC กลับไปนี่ก็จะรีบล้างเท้านะครับ เพราะว่าโดนปูนนะฮะ มันไหลเข้ารองเท้าบูทแอดนะครับนะก็ฉีดไปแล้วรอบนึงแต่ว่า อยู่ด้วยความเปียกชื้นนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวกลับไปพักแล้วนะครับนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องอดิศร Family ช่องนุกกี้ Family แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์เลยนะฮะถ้าท่านอยากให้เราได้อยู่ช่วยงานคุณลุงพลไปนานๆนะฮะฝากหนึ่งไลค์ของท่านนะฮะอย่าหวงนะอย่าหวงไลค์นะฮะฝากกดไลค์ให้เราเยอะๆนะครับนะ เพราะหนึ่งไลค์ของท่านก็คือมาม่าหนึ่งเส้นของเรานะ เดี๋ยวแอดก็นี่ครับ เริ่มเก็บของนะฮะ พี่หนึ่งพี่เมย์กลับหรือยังยังนะรถยังจอดอยู่นู่นนะ FC นะฮะ แต่ทีมช่างกลับแล้วนะฮะทีมช่างกลับแล้วเพราะเขาทำงานต่อไม่ได้ฝนตกนะฮะ ทีมช่างกลับแล้วเพราะเอาเครื่องปั่นไฟไปเก็บแล้วนะฮะ อ่ะล่าสุดนะ FC จาก รายงานอดิศร Family รายงานและถ่ายภาพนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยอดิศร Family ครับ เจอกัน ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ